เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
นะครับต่อยอดครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาต่อยอดแผนในส่วนของมาซิโดเนียเหนือนะครับแผนนี้เรียกได้ว่าเป็นแผนที่โคตรแน่นเลยนะครับถ้าใครอยากได้แผนนี้ไปเลือกทีมชาติมาซิโดเนียเหนือนะครับจากนั้นกด default นะนะครับผมอ่ะหรือจะย้อนไปดูคลิปที่เป็นเคล็ดลับนะผมอ่ะเคล็ดลับสู่ความสำเร็จได้นะนะครับวิธีการเลือกแผนแล้วก็มาจัดแผนนะทุกคนอ่ะอันนี้เป็นแผนของคู่แข่งนะครับผมอ่ะเขาจัดแผนมาได้ได้ว่ากลางไม่ค่อยเยอะนะครับน่าจะเป็นทางเราที่จะบุกเขาได้นะครับผมมามาดูครับว่าแผนนี้แน่นหรือไม่แน่นครับมาที่จังหวะนี้ครับนี่ครับการเล่นหลังห้าเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเก็บบอลได้เยอะขึ้นนะครับผมเวลาที่คู่แข่งจะบุกมาใส่เรานะครับผมอ่ะจังหวะนี้กดเลยครับแต่ว่าไม่มีอะไรครับชไมเคิลรับสบายครับ มากันที่มากิเลเล่อ้าวแดนกลางก็จะลงมาช่วยอีกในส่วนของแผนนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นกลางรับสองตัวหรือว่าจะใส่กลางรับตัวหนึ่งแล้วก็กลางรุกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมในส่วนของกลางคู่นะนี่ครับแล้วก็ได้จังหวะสวนขึ้นมาครับจากโรนัลโดเมสซี่ครับจังหวะนี้ก็จัดเข้าไปมาดูครับความแน่นของแผนนี้ออกมาให้เดอะบอยเดอะบอยยกให้เมสซี่ยังไงเมสซี่ยังไม่ได้เลยครับจังหวะนี้มาที่แคซิยาสครับแล้วซอนเนมินไปได้ไหมไม่ได้เลยครับโดนแซะครับกลางรับเราตัดเกมมาให้มาที่เอโต้จ่ายให้กับ ได้ด้วยครับแล้วจังหวะนี้นิดเดียวครับ แล้วดูครับคู่แข่งบุกมาไปไม่ได้ครับเจอหลังห้านะครับผมแล้วก็บวกกับหลังที่เป็นกลางรับอีกสองนะครับผมอ่าแต่ว่านี้ชิแนลเนี่ยเลือกใช้ในส่วนของเดอะบอยเป็นกลางรุกตัวหนึ่งเล่นเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะแล้วมาครับจังหวะนี้ซอนมินซอนมินกดไกลๆไม่มีอะไรนะทุกคนเห็นไหมคือบอกเลยว่าแผนนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คู่แข่งเนี่ยบุกเรายากมากขึ้นนะครับเพราะว่ากองหลังของเราเนี่ยจะยืนเรียงกันเยอะเลยนะครับแล้วทำให้เขาเนี่ยทำเกมบุกใส่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอ่ะมาครับ เติมมาจังหวะนี้เมสซี่ยังไงเมสซี่ยังเก็บบอลไม่ได้มาเกเรเล่เก็บได้เก็บได้ให้มาเดบรอยเดบรอยมาที่เอโต้เอโต้ เมสซี่เมสซี่หาเพื่อนก่อนนะทุกคนแต่ว่าจังหวะนี้โดนตัดไป มาใหม่ครับ มากันที่ราฟาเอลเลอาเลอาให้มาเดบรอยเดบรอยดูแดนหลังของเราครับควบมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าประกบทุกตำแหน่งครับแล้วจังหวะนี้เขาจะตัดในนี่ครับเราดักทางนะผมอ่ะพยายามมองดูนักเตะกองหน้าของเขานะครับถ้ามันเล่นขวามันก็จะยิงขวานะครับผมอ่ะเพราะว่าถ้าเท่าเข้าทางที่เขาถนัดอ่ะก็คือเขาจะยิงได้แม่นมากกว่าเท้าที่ไม่ถนัดนะผมฉะนั้นเราต้องบังคับกองหลังเราไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมเพื่อที่จะกันและจังหวะนี้กดนิ่มๆเลยครับ ลากจี้ขึ้นมาแล้วใส่เลยครับสำหรับเอโต้มาครับ อ่าในส่วนของเกมรุกนะทุกคนแผนนี้ก็จะเน้นแทงนะครับผมอ่าเน้นออกริมเส้นนะครับอ่าออกให้กับแบ็คที่เป็นแบ็คสายเติมเกมนะผมเพื่อที่จะทำเกมรุกขึ้นมาใส่ แต่ในส่วนของเกมรับเนี่ยแน่นอยู่แล้วนะครับสำหรับแผนนี้เพื่อนๆลองเลือกใช้แล้วก็เอาไปทำตามที่แนวดูนะครับการเล่นกองหลังเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับก็คือถ้าแบบคู่แข่งบุกมานะครับเราจะเน้นแบบดึงกองหลังลงมาเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งนะครับอ่าคุมแดนเอานะครับไม่ต้องเข้าไปบีบนะครับมา ให้ออกมาเดวี่เดวี่แทงต่อมาที่เอโตยังไม่ถึงมาดูเกมรับบ้างครับเดบรอยเก็บได้เก็บได้จากเข้ากลางครับอ่าแผนนี้ก็จะคล้ายๆกับแผนที่เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะทุกคนเพราะว่ามันแค่ปรับในส่วนของกองกลางลงไปเล่นรับอีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะเป็นหลังห้านั่นเองนะครับมาให้ออกมาเดวี่เดวี่เห็นไหมเกมรุกของเราเนี่ยลื่นไหลเลยนะครับเพราะว่าเราตัดบอลจากหน้ากรอบเขตโทษของเราได้เยอะนะครับแล้วเมสซี่จังหวะนี้พิงมายังไม่ได้ มากันใหม่ที่ราฟาเอลดาวตับได้แล้วครับเห็นไหม คือบอลแดนหน้าของเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้มีส่วนอันตรายเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงปั่นนะครับ ยังไม่มีอะไรครับเอโต เอโตอาจจะยิงตรงตัวครับแล้วมาครับดักอีกแล้วครับนี่เห็นไหม คือดักได้ทั้งแผงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นริมเส้นหรือว่า กลางเซนเตอร์สองตัวสามตัวที่แบบยืนเรียงกันนะครับผมอ่ามันช่วยเกมรับได้เยอะมากๆนะครับสำหรับแผนนี้หลังจากที่ปรับ gameplay มาใหม่เนี่ยที่แนวลองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแผนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็ทำให้เราขึ้นดีหนึ่งได้ง่ายกว่าที่จะเล่นหลังสี่หรือว่าหลังสามนะครับเพราะว่าถ้าเรายิงได้หนึ่งประตูหรือสองประตูแล้วเนี่ยเราพยายามเน้นรัดกุมเข้าไว้นี่ผมจากนั้นก็พยายามต่อบอลให้คู่แข่งเนี่ยได้บอลจากเรานะครับผมแค่นี้นี่ครับผมเขาก็จะทำอะไรได้ยากมากขึ้นแล้วเพราะว่ากองหลังเราก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าจังหวะนี้เขาก็ได้เปิดนะครับแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับมานี่ดักได้แล้วครับลาซาลิบา มาที่อาราโคเก็บเรียบเลยนี่ผมสำหรับแดนหลังครับเรียกได้ว่าคู่แข่งเนี่ยไม่มีความอันตรายเลยในการบุกนะครับมา มาที่เดวี่ เดวี่ดึงจังหวะนี้นึงครับแล้วให้เดอะบอยนิดเดียวครับ มากันที่โอเว่นโอเว่นยังไงโอเว่นกระชากมาติดมากิเลเล่เลยครับไปไม่ได้ครับ มาที่ฟานไดเปิดมา แล้วออกบอลมาที่ชัวเมนี่ครับ เมสซี่เมสซี่เมสซี่ double touch มาจังหวะนี้ดูบวกครับโอ้โหสามตัวครับเป็นกลางรับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นกองหลังเนี่ยผมเข้ามาบวกช่วยเห็นไหมเสียบอลง่ายนะครับสำหรับคู่แข่งครับเจอแผนแบบนี้เข้าไปมาครับ แผนของเราเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นจัดเลยครับตอนนี้มา นี่ครับออกห่างไป แดนหลังแดนหน้าได้หมดเลยนะทุกคนคือไม่ต้องเน้นบุกมากนะผมอ่าถ้าเรามีสกอร์แล้วก็พยายามครองบอลเลี้ยงบอลครองเกมไปนะครับผมอ่าเพื่อที่จะอ่ากินเวลาไปด้วยแล้วก็อ่าทำให้เขาเนี่ย เสียโอกาสในการบุกด้วยนะครับผมถ้าเขาไม่มีบอลเขาจะไม่มีความอันตรายนะครับสำหรับคู่แข่งไม่ว่าจะคนไหนก็ตามนะทุกคนถ้าบอลอยู่กับเราเนี่ยมันก็จะเป็นเกมของเรานะครับผมแล้วจังหวะนี้ได้ลองกดดูแต่ว่ายังไม่ดีพอเลยครับ แล้วมากินเล่ๆเคียวมาเขี่ยวมาลุชกี้แทงมาจังหวะนี้คืนมา เอ็มบัปเป้แทงต่อดักครับเรียบร้อยครับไปไหนไม่รอดครับสำหรับคู่แข่งเจอแผนนี้เข้าไปครับทุกคนอ่าอยากให้ไปลองดูนะครับแผนนี้มันโคตรแน่นจริงๆนะทุกคนอ่าเล่นให้เป็นเนี่ยผมคุมกองหลังให้ได้จากนั้นเราแค่ทำเกมรุกขึ้นไปนะครับถ้าเรายิงได้หนึ่งประตูแล้วต่อมาเนี่ยให้เราครองบอลครองเกมให้ดีนะครับผมอ่าพยายามฉายบอลให้เป็นเนี่ยถ่ายบอลออกซ้ายออกขวาให้เป็นนะครับผมครองบอลให้ได้แล้วก็ทำเกมบุกตามจังหวะไปเนี่ยผมแค่นั้นนะครับผมไม่ต้องมีอะไรมากเพราะว่าแดนหลังเนี่ยเราเก็บเรียบแน่นอนนะครับผมสำหรับแผนนี้ครับทุกคนโอเคยังไงก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้ก็เอามาแนะนำกันในรอบการอัปเดตนี้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม